SCP ศูนย์ ศูนย์ สาม TH มาตรการกักกันพิเศษ สถาบันได้ทำการกวาดล้างและเผาทำลายสถานที่ตั้งเดิมของ SCP ศูนย์ ศูนย์ สาม TH รวมถึงใช้สารเคมีที่มีพิษร้ายแรงต่อพืชในพื้นที่แห่งนั้นด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ SCP ตนนี้แพร่ระบาดไปในพื้นที่ที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ สิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อจาก SCP ตนนี้ จะถูกฆ่าและเผาทำลายทั้งหมด ในขณะที่มนุษย์นั้นก็สามารถติดเชื้อได้เช่นกัน มนุษย์ที่ได้รับการติดเชื้อนั้นจะต้องผ่าตัดเอา SCP ศูนย์ ศูนย์ สาม TH ออก และเฝ้าสังเกตการณ์เป็นเวลา เจ็ด วันภายในห้องกักกัน แพร่ระบาดระดับ ห้า หากไม่สามารถเอา SCP ศูนย์ ศูนย์ สาม TH ออกจากร่างกายทั้งหมด ก็จะถูกกำจัดในเวลาต่อมา ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจาก SCP ตนนี้ถูกนำกลับมาที่เอเรียไบโอ เจ็ดสิบแปด เพาะเอาไว้ในห้องกระจกใสสี่เหลี่ยมขนาด สามคูณสาม เมตร ภายในห้องที่มีกำแพงเป็นเหล็กกล้าและหนาพอที่ SCP ตนนี้จะไม่สามารถเจาะทะลุผ่านได้ ห้องนี้จะถูกเฝ้าสังเกตการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีเซ็นเซอร์ที่กรอบกระจก หาก SCP ตนนี้พยายามเจาะผ่านกระจกออกมา ส่วนเรื่องรายละเอียดของ SCP ศูนย์ ศูนย์ สาม TH นั้นเป็นพืชไม้เลื้อยที่มีลักษณะคล้ายกับต้นพวงแสก ที่มีปลายแหลมอ่อนเล็กๆ และรากที่คล้ายกับเถาวัลย์ มีปลายแหลมที่เก็บเมล็ดเอาไว้สำหรับฝังในตัวสิ่งมีชีวิต สามารถเจริญเติบโตได้ดีบนซากศพหรือร่างกายของสิ่งมีชีวิต มีการกระจายตัวไม่ไกลจากศูนย์กลางที่มีลักษณะเหมือนกับหัวปี สีส้มขนาด สามสิบ เซนติเมตร ที่มักโผล่ออกมาจากซากศพ SCP ศูนย์ ศูนย์ สาม TH สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเอง และมักจะหันส่วนที่เป็นดอกไปทางเหยื่อที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อเรียกความสนใจ และเมื่อเหยื่อเข้ามาใกล้ๆกับดอกของ SCP ตนนี้ มันจะใช้เถาวัลย์รัดที่ขาของเหยื่อ และใช้ส่วนที่เป็นปลายแหลมนั้นแทงลงไปที่ตัวเหยื่อ แม้ว่าเหยื่อนั้นจะหนีหลุดออกมาได้ แต่ SCP ตัวนี้ก็ได้ฝังเมล็ดเอาไว้ในใต้ผิวหนังของมัน เมล็ดที่ฝังเอาไว้นั้นจะเจริญเติบโตขึ้นในตัวเหยื่อภายในเวลา ห้า ชั่วโมง และรากของมันจะยึดกับเส้นเลือดและกระดูกเอาไว้ภายใน สิบ ชั่วโมงต่อมา SCP จะชอนไชอยู่ในตัวเหยื่อ ดูดเลือด และแทงสิ่งที่คล้ายกับหัวปลีออกมาจากตัวเหยื่อจนเสียชีวิต ก่อนจะไปเติบโตจนร่างนั้นแห้งเหี่ยว และรอเหยื่อต่อไปเข้ามาอีกครั้ง นอกจากนี้ยังค้นพบว่า SCP ศูนย์ ศูนย์ สาม ที เอช สามารถเลียนแบบเสียงของวัตถุหรือสัตว์ เช่นเสียงนกหวีด เสียงนกร้อง เสียงเด็ก เป็นต้น การกำจัด SCP ตัวนี้ที่ฝังอยู่ในร่างกาย แทบเป็นไปไม่ได้เลย แม้จะผ่าตัดเอาออก หรือตัดส่วนอวัยวะนั้นทิ้งไป ก็ยังคงตรวจพบ SCP ตัวนี้อยู่ในอวัยวะอื่นๆอยู่ดี การค้นพบ SCP ตัวนี้ถูกค้นพบในปี สองพันหก ณ จังหวัดไม่มีการเปิดเผยไว้ ภายในอาคารร้าง ทางสถาบันเองก็ไม่ทราบถึงต้นกำเนิดหรือที่มาของ SCP ตัวนี้ โดยมันนั้นได้โจมตีเหยื่อตอนที่เผลอและปิดทางออกจากสถานที่แห่งนั้นไว้ ภายหลังทางสถาบันนั้นได้พบโครงกระดูกของมนุษย์จำนวน หนึ่งร้อยสอง ศพ และยังมีบางศพยังมีเศษชิ้นเนื้อติดคาอยู่ และทางสถาบันนั้นได้กักกัน SCP ศูนย์ ศูนย์ สาม ที เอช ไว้เป็นเวลา สี่สิบเจ็ด วัน SCP ตัวนี้ไม่ยอมกินเหยื่อที่ส่งเข้าไปให้ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ และดูเหมือนจะใกล้ตาย ดี หกสี่สี่เจ็ด ได้เข้าไปตรวจสอบ SCP ตัวนี้ เขาได้เปิดประตูทิ้งเอาไว้ ตอนเดินกลับออกมา ทันใดนั้น SCP นั้นได้เคลื่อนไหว และพุ่งออกมาจากห้องกระจก และลากตัว ดี หกสี่สี่เจ็ด เข้าไปข้างใน จากเหตุการณ์นั้นเอง จึงทำให้ส่วนที่เหลือของ SCP ตัวนี้กระจายอยู่นอกพื้นที่ห้องกักกัน จนต้องมีการกวาดล้างในระดับ สาม และคำให้การของดอกเตอร์คนหนึ่ง ได้ให้การว่า ผมอยากให้เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานกับ SCP ศูนย์ ศูนย์ สาม ที เอช ให้ระวังมากๆ เจ้าสิ่งนั้นมันฉลาดกว่าที่เห็น